อธิบายออเดอร์เมื่อสักครู่นี้นะ ก็คือที่บอกไปเมื่อตอนวางแผนใช่ปะ ก็คือ เอช สี่ ขึ้นไป เอาใหม่ เอช สี่ ก่อน เอช สี่ แท่งเมื่อกี้ใช่ไหม ก็คือแท่งนี้ แล้วก็จบแท่งตรงนี้ที่ สิบเก้า น มันขึ้นไปเก็บ body แค่นี้ แล้วก็ลงมาตรงแถวๆนี้คือ ที พี หนึ่ง ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่ะ ไปดูที่ เอช หนึ่ง อ่ะ ที พี มันแถวแถวสิบเจ็ด แถวแถวนี้ใช่ป่ะ แต่ แต่เมื่อตอนจบ เอช หนึ่ง เนี่ย แท่งเนี้ย มันยังไม่ได้จบปิดต่ำ ปิดหลุดกรอบ สามสามหนึ่งเก้า มันปิดไม่หลุด ใช่ไหม มันปิดยืนกรอบ สามสามหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นวางแผนก็คือถ้ามันเกิด พี เอ sell ใน time frame เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า สามารถ sell ชิดกรอบลงมาได้ ซึ่งถ้าเกิด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า พาดผ่านตรงเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะลงได้ มันเกิดการเก็บ body เป็น time frame ลงมาเก็บ body แต่ว่าแท่ง แท่ง เอช หนึ่ง แท่งเนี้ยเกิดเป็น พี เอ sell ไง จริงๆตั้งใจจะรอให้มันขึ้นไปเก็บ body แล้วก็ลงมา แต่ว่ามันไม่ ไม่เป็นอย่างนั้น ไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ที่ time frame เอ็ม ห้า นะ ที่ time frame เอ็ม ห้า ใช่ป่ะ พอต้นชั่วโมงอ่ะ มันลงมา แต่ยังไม่ได้หลุดตูด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้นชั่วโมงใช่ไหม ตูด ตูดมันอยู่แถวแถว แถวแถวนี้ สามสามหนึ่งเก้า มันหลุดตูดลงมา ใช่ไหม พอหลุดตูดลงมาแล้วมันย้อนกลับไป สามารถ sell ชิดกรอบลงมาได้ เพียงแต่ว่า เอ๊ะ จริงๆ ตรงเนี้ยเป็น advance ลงมาได้ เพราะว่ามันเกิดแท่งไส้หลังซิกแล้วไง สามารถ advance ลงมาได้ แต่ตอนเปิดอะ เปิด เปิดดูกราฟอะ มันอยู่แถวแถว แถวแถวนี้แหละ ก็เลยตั้งใจไว้ว่าที่ขีดเส้นเนี้ย ก็คือตั้งใจไว้ว่าถ้ามันหลุดตูดนี้ลงมา ก็คือจะ จะ sell advance sell ลงมา ไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมว่ามันหลุด หลุดนิดเดียวไง แล้วแท่งต่อไปแท่งแถวเนี้ย คือมัน มันไม่ได้ ไม่ได้พาดผ่านขึ้นไปยืนกรอบเลย ก็เลยกด sell ลงมาแต่ใช้พอร์ตเซน เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบหลุดเต็มๆ ก็เลย ก็เลยใช้พอร์ตเซน จริงๆ พอร์ต พอร์ตนี้มันเป็นพอร์ตเล็กๆ มัน margin ไม่พอมั้ง หรือว่า อ๋อ มันบีบเลเวอเรจมันกดไม่ได้ เพราะว่าใส่ใส่เงินไว้นิดเดียว ลองฝึกพอร์ตนี้เฉยๆ ก็เลยกด sell ลงมา แล้วพอดีกับที่ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า จริงๆ แท่งเนี้ยไม่หลุด แต่แท่งเนี้ยมันเกิดอาการลงมาไง ก็เลยลองเสี่ยงถือ แล้วพอมันลงมาหลุดตรงเนี้ย ก็เลยค่อนข้างมั่นใจแล้วก็กันทุนเอาไว้ แล้วมันก็ลงมาลงมา จริงๆอ่ะตั้ง ที พี ไว้ที่ สามสามศูนย์สี่ เออ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเกิด เกิดไส้เกิดเด้ง ก็เลยปิดไป ปิดออเดอร์ไป ไม่ ไม่ต้องรอให้ถึง ที พี เพราะถ้ารอให้ถึง ที พี มันก็เด้งไปชนทุน จริงๆเราสามารถ ที พี ที่กรอบนี้ได้แล้ว แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะ เนี่ย ที พี เอ่อ ตรงเนี้ยคือ day ห้าพัน จุดของวันนี้ใช่ป่ะ กะว่ามันจะเด้งลงมาที่กรอบแล้วค่อยเด้ง ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันอาจจะ sideway ตรงนี้สักพัก แล้วก็อาจจะลงไป ที พี แล้วก็ค่อยเลือกทางว่าไปไหนต่อ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ อุ๊ย ตราบใดที่มันยังไม่ทำลายไส้หลังที่ซิกสีส้มเส้นข้างบน สามสามสามสอง ก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาถึง สามสามศูนย์สอง ได้นะ